เปิดคำตอบโดนใจพาแอนโทเนียคว้ามง Miss Universe Thailand 2023 กับคำถามอะไรคือรากฐานของชีวิต เมื่อคืนวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ แอนโทเนียโพซิ้ว จังหวัดนครราชสีมา Miss Universe Thailand 2023 ในรอบ 5 คนสุดท้าย ซึ่งมีคำถามว่ารากฐานของชีวิตคือการศึกษา จากคำกล่าวนี้ คุณคิดว่านอกจากการศึกษาแล้ว อะไรคือรากฐานของชีวิตที่สำคัญอีกบ้าง และเพราะอะไร ทั้งนี้ค่ะ แอนโทเนียก็ได้ตอบว่ามีหลายสิ่งที่เราสามารถมองว่าเป็นรากฐานของชีวิตได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือคุณภาพชีวิต และที่สำคัญที่สุดคือการมีความสุข การได้นำสิ่งที่รักและตอบแทนสังคมทุกเมื่อที่จำเป็น ไม่ว่าคุณจะทำอะไรในชีวิตของคุณ มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ และเป็นพลังที่ดีให้กับคนรอบข้าง สร้างผลกระทบเชิงบวก จงเป็นแสงแห่งเกียรติยศ ไม่ทำอะไรโดยปราศจากเจตนาที่ดี และทุ่มใจลงไปให้ 100% อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ